ถ้าพูดถึงผึ้งบางคนอาจจะนึกถึงเหล็กในของผึ้งหรือว่ารู้สึกกลัวการโดนผึ้งต่อยนะคะ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วผึ้งเป็นสัตว์ที่มีความจำเป็นกับระบบนิเวศมากๆผึ้งมีความสำคัญในฐานะผู้ดูแลการผสมเกสรดอกไม้ถึง1ใน3ของโลก ถ้าไม่มีผึ้งผลผลิตทางการเกษตรจำนวนมากอาจจะล้มตายไปจากโลก และพวกเราอาจจะอยู่ในภาวะที่อดอยากและก็ขาดแคลนค่ะ และคงไม่เป็นการพูดเกินจริงถ้าจะบอกว่าผึ้งคือหนึ่งในผู้พิทักษ์โลกของเราถึงกับมีการประกาศจาก Earthwatch Institute องค์กรการกุศลด้านสิ่งแวดล้อมระดับนานาชาติเลยว่าผึ้งเป็นหนึ่งในแมลงที่สำคัญที่สุดในโลกค่ะ
เอี่ยมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังปลอดภัยดีจากโควิดนะ
ครับปลอดภัยดีครับ
<laughs> โอเค คุณผู้ชมอาจจะเคยจำได้นะคะว่า 2 องศาเนี่ยเคยมาเยี่ยมที่นี่แล้วที่สวนสมดุลแล้ว 2 ครั้ง
ครับ
ครั้งแรกก็คือเป็นการปล่อยนกแสกในสวน แล้วก็พี่ปามก็พานุ่นมาคราวนี้เนี่ยมาเพราะว่าได้ข่าวว่าเอี่ยมเนี่ยมีเวิร์กช็อปเกี่ยวกับชันโรงด้วย
ใช่ ครับ ใช่ครับ
เวิร์กช็อปนี้จะมีอะไรบ้างคะ
ก็วันนี้ครับเราก็จะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องข้อมูลพื้นฐาน ประโยชน์ของพืชพื้นเมืองทุกชนิดนะครับ
อ่า
ที่อยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีภาคปฏิบัติแล้วเราไปลงมือย้ายรังชันโรงเข้าสู่กล่องกันครับเราจะปิดท้ายด้วยการชิมน้ำผึ้งทุกชนิดเลย
โอ้ ค่ะ โอ้โหอันนี้รอเลยคือวันนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของผึ้งชันโรงก็คือมีผึ้งพื้นเมืองด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
คราวที่แล้วแต่คราวนี้แบบมาเต็มเลยนะ
ครับครับ
เราไม่ไหวแล้วงั้นให้เอี่ยมพาไปเลยนะ
ได้ครับครับเชิญครับ
โอเคไปกันค่ะ
เวิร์กช็อปที่เอี่ยมพูดถึงในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า Why Bees Matter แปลเป็นไทยตรงตัวก็คือทำไมผึ้งถึงมีความสำคัญค่ะ โดยในเวิร์กช็อปนะคะจะแบ่งเป็นภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่าย ในตอนเช้าเราจะมาเรียนรู้ภาคทฤษฎีเกี่ยวกับผึ้งท้องถิ่นหลากหลายสายพันธุ์ ตั้งแต่ความสำคัญของผึ้ง วงจรชีวิตของมัน การเลี้ยงผึ้ง รวมไปถึงการเก็บน้ำผึ้งค่ะ โดยจะเจาะลึกเรื่องของชันโรงโดยเฉพาะนะคะ แล้วเมื่อเรียนรู้ภาคทฤษฎีในช่วงเช้าจบนะคะ ตอนบ่ายเราก็จะได้ไปลงมือทำในช่วงภาคปฏิบัติกันค่ะ กับวิธีการสังเกตรังผึ้งและต่อรังผึ้งชันโรงค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเวิร์กช็อปในช่วงเช้านะคะ ไปฟังเอี่ยมเล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงชันโรง ความแตกต่างของผึ้งทั่วไปและชันโรง รวมถึงขั้นตอนการเลี้ยงคร่าวๆค่ะ
จุดเริ่มต้นที่ทำให้มันเลี้ยงชันโรงที่จริงก็ต้องบอกก่อนว่ามันเกิดขึ้นจากหัวใจของพื้นที่นี้ ซึ่งก็คือสมดุลเรื่องสวนสมดุลนะครับว่าเราทำสวนแล้วเราอิงกับคอนเซปต์ของวนเกษตรเป็นหลักผึ้งเป็นเหมือนตัวสร้างความสมดุลให้ระบบนิเวศนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องผึ้งอ่ะถ้าเกิดระบบนิเวศเราสมบูรณ์ด้วยผึ้งแล้วเรื่องอื่นมันตามมา ที่จริงชันโรงเป็นอยู่ในตระกูลเดียวกันกับผึ้งนะครับแต่ว่าไม่เหมือนกันซะทีเดียวตรงที่ว่าเขาไม่มีเหล็กในอย่างที่สองคือการสร้างรังไม่เหมือนกันชันโรงสร้างรังด้วยชันเป็นหลักในขณะผึ้งสร้างรังด้วยไข่ผึ้งนะครับพฤติกรรมที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่าหลายๆอย่างก็เหมือนกันแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคือด้วยความที่ตัวเล็กของมันนะครับมันสามารถเก็บดอกไม้เก็บผลผลิตทางการเกษตรได้หลายอย่างมากเลยทำให้ตัวน้ำผึ้งมีความหลากหลายทางชีวภาพสูง แล้วก็มักจะตามมาด้วยคุณประโยชน์ทางยาที่มากกว่าผึ้งทั่วไป ชันโรงเป็นสัตว์ที่ตามธรรมชาติแล้วจะอยู่ตามช่องว่างตอไม้ผุครับในบ้านในฝาบ้านซึ่งพันธุ์ธรรมชาติที่จะมีใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยด้วยซ้ำซึ่งพวกใต้ดินเราอาจจะเอามาเลี้ยงไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงมันไม่ยากเลยเนื่องจากว่าเขาเก่งเขาหาอาหารเก่งเขาดูแลตัวเองได้ดีเขาป้องกันตัวเองได้ดี เราก็แค่หลักการของมันคือจับมันย้าย มาอยู่ในกล่องที่เราจะดูแลมันง่ายๆครับดูแลเรื่องศัตรูทางธรรมชาติทั้งหลายดูแลเรื่องความสะอาดดูแลเรื่องความชื้นเรื่องความร้อนที่เหลือก็คือรอเก็บผลผลิตครับผลผลิตอาจจะได้น้อยกว่าผึ้งเพราะว่ามันเก็บได้น้อยกว่าเยอะแล้วก็เก็บได้ปีละแค่ครั้งหนึ่งสองครั้งแต่ว่าคุณประโยชน์ก็จะเยอะเทียบกับผึ้งที่ผึ้งพันธุ์ทั่วไปที่คนทั่วไปมักนิยมเลี้ยงครับจะมีคุณค่ามากกว่าซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของชันโรง
หลังจากที่เอี่ยมค้นพบว่าในสวนของตัวเองมีผึ้งชันโรงมาทำรังอาศัยอยู่ เอี่ยมก็เลยสนใจศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับชันโรงให้มากขึ้น และได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับผึ้งพื้นเมืองและชันโรง กับรองศาสตราจารย์ดร.อรวรรณดวงภักดี และอาจารย์ปรีชารอดอิ่ม จากศูนย์วิจัยผึ้งพื้นเมืองและแมลงผสมเกสร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
ผึ้งมาพูดถึงผึ้งโดยทั่วไปก่อนนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในระบบนิเวศที่จะทำให้เรามีอาหารการกินอาหารส่วนใหญ่เราถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่มีผึ้งอยู่ในโลกนี้อาหารจะหายไปจนมนุษย์อยู่ไม่ได้ทั้งผลไม้ทั้งอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะว่า ทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากผลผลิตทางการเกษตรซึ่งถ้าเกิดไม่มีแมลงพวกนี้ผลผลิตการเกษตรหลายชนิดเลยประมาณเป็น 90% อะไรเงี้ยมันจะหายไปเลย เพราะฉะนั้นพอไม่มีสารตั้งต้นทางการเกษตรเราก็จะไม่มีอาหารไม่ใช่แค่มนุษย์ที่อยู่ไม่ได้สัตว์ทั้งหลายก็อยู่ไม่ได้ด้วยถ้าพูดถึงเรื่องเกษตรโดยตรงก็จะมีส่วนช่วยเรื่องการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรอย่างที่บอกว่า 30-300% อยู่ที่ประเภทของผึ้งยิ่งถ้าเกิดเป็นชันโรงนี่จะยิ่งได้เป็นสูงๆเลยแล้วพวกสูงๆพวก300อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นชันโรง เรามาดูผึ้งพื้นเมืองของไทยหลักๆที่พูดเมื่อกี้ที่จริงมี4ชนิดผึ้งโพรง Apis cerana ผึ้งหลวง Apis dorsata ผึ้งพันธุ์ Apis mellifera ส่วนผึ้งมิมเล็กเนี่ยเป็นพันธุ์ที่แต่ก่อนมีเยอะแต่ตอนนี้หายากจนคือเริ่มมีความเสี่ยงมากแล้วรังมันจะเล็กๆมากเท่ากับกำปั้นส่วนมากจะเจอในป่ามันไม่สามารถไม่ได้ปรับตัวอยู่กับคนได้ดีเท่าพวกผึ้งมิมเล็กเพราะฉะนั้นผึ้งที่เราสามารถเก็บน้ำหวานมาได้จริงๆแล้วที่ใช้ได้จริงๆก็จะมีเนี่ยมี Apis florea มี Apis dorsata แล้วก็ Apis cerana 3ชนิดชื่อชันโรงมาจากที่เขาเอายางไม้ชันไปทำโรงไปทำบ้าน ผมก็เลยชื่อว่าชันโรงตัวยางไม้หรือ propolis นะครับมันจะมีสรรพคุณในการต้านแบคทีเรียอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอายางไม้ไปบรรจุใน กระเป๋าชันแล้วก็จะปิดกระเป๋าแล้วก็หมักมันแล้วก็ จุลินทรีย์ในท้องของชันโรง เมื่อมันคายน้ำผึ้งออกมาแล้วอ่ะ <coughs> มันจะมีการหมักมากกว่าตัวผึ้งธรรมดามันจะมี acidity สูงกว่าครับมันจะเปรี้ยวมากกว่าความเปรี้ยวนั้นอ่ะทำให้พวกเชื้อราโตขึ้นได้ยากเป็น honey cider ในตัวของมันในระดับหนึ่งแล้วแบบมันก็จะเป็นความเปรี้ยวอ่อนๆเพื่อป้องกันการเสีย
ก็หลังจากเสร็จช่วงเช้านะคะ ฟังทฤษฎีไปแล้วมาถึงภาคปฏิบัติตอนบ่ายกันบ้างนะคะ นี่เลย ต้องมีอุปกรณ์ในการไปดูรังผึ้งแล้วก็ไปดูการย้ายรังนะคะเขารอปั๊มกันตรงนู้นแล้ว เดี๋ยวไปกันเลย ตอนนี้ทุกคนเรียบร้อยเพราะเราเหมือนเป็นแบบยอดมนุษย์อะไรสักอย่าง <laughs> แต่เอี่ยมคะเมื่อกี้เอี่ยมบอกว่าชันโรงเนี่ยเป็น stingless bee คือเป็นผึ้งที่แบบไม่ได้มีเหล็กในอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำไมเราต้องป้องกันตัวเองขนาดนี้คะ
ครับ เขากัดได้ครับเขากัดได้แต่ว่าการกัดเขาไม่ได้เจ็บเจ็บน้อยกว่ามดแดงกัดอีกแต่ว่า
อ๋อโอเค
หลักๆที่เราป้องกันคือเราป้องกันไม่ให้เขาตายเพราะถ้าเกิดเป็นเสื้อเนื้อเสื้อหยาบอะไรเงี้ยครับเขากัดแล้วเขาจะฝังเขี้ยวเอาไว้แล้วถ้าเกิดเราปัดออกอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
ตัวเขาไปเดี๋ยวหัวเขายังอยู่
โอ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะตายได้เลยครับ
้ อันนี้ก็คือเพื่อการดูแลน้อง
ใช่ครับถ้าเกิดเป็นพวกเสื้อกันฝนเสื้อที่ผ้าลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เขากัดไม่เข้าแล้วเราก็จะปัดออกได้ใช่ครับใช่ครับถูกต้อง
ไม่ใช่ดูแลเรา แบบนี้แบบนี้ แบบนี้โอเค โอเคขั้นตอนต่อไปทำไงบ้างคะ
เดี๋ยวเราก็จะมาดูรังก่อนว่าแบบว่าการวางรัง
โอเค
ว่ามันสามารถวางได้ใกล้กันประมาณนี้เลยลักษณะของรังครับก็สามารถเป็นได้หลายแบบตามแต่พื้นถิ่นแล้วแต่ดีไซน์ว่าใครอยากดีไซน์แบบไหนนะครับ
อ่า
สามารถใหญ่กว่านี้ได้มันก็ถ้าเกิดใหญ่ขนาดใหญ่มันก็จะใช้เวลานานกว่ารังจะเต็มแต่ว่าเขาจะเก็บน้ำหวานได้ทีละเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม ค่ะ
แล้วคราวนี้แต่ของเราเนี่ยเราใช้เป็นไซส์ประมาณนี้โดยที่เราจะวัด ระดับความด้าน2ด้าน ด้านยาวกับด้านกว้างให้มันขนาด
ค่ะ
A4 พอดี
อ๋อ
เพราะถ้าเกิดทำอย่างนั้นแล้วเราสามารถเอา เอากระดาษใส
อืม
กระดาษเหมือนกระดาษปกหนังสือครับแปะได้เลยเพราะไม่งั้นเราจะต้องไปตัดแผ่นใสที่ขนาดใหญ่ต้องมากระดาษนี้มันมีตัดไซส์
ค่ะ อ่า
A4 อยู่แล้วก็เลยจะง่าย
โอเค โอเค
หรือไม่อีกทีนึงก็ต้องเอาพลาสติก ใหญ่ๆมาคุมใบอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็จะมีรังที่เป็นประเภทประมาณนั้นเหมือนกันแต่เราก็จะมีแบบหลายๆประเภทนะครับแต่หลักๆของที่เราใช้เองใช้แยกขยะเองก็จะเป็นรังประมาณนี้เพราะว่าง่ายต่อการจัดการครับ
ตัวรังก็คือทำไม่ยากก็คือเป็นแบบไม้แล้วก็มี
ตัวรังก็จะเน้นใช้เป็นไม้ครับเป็นไม้จริง
โอเค ค่ะ
ไม้จริงเป็นหลักที่ คุณสมบัติหลักๆเลยคือการความชื้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม้หนาหน่อยก็จะดียกเว้นว่าถ้าเกิดเรามีร่มเงาให้เขาถ้าเราตั้งข้างนอกต้องมีหลังคาต้องวางหลังคาไว้ให้ชัดเจนเหมือนในฝั่งด้านนู้นแต่ว่าเราก็จะเน้นเรื่องความหนาของไม้ให้มันได้ควบคุมอุณหภูมิได้ดีให้เขาไม่ร้อนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับในหน้าร้อนไม่หนาวเกินไปในหน้าหนาวแล้วก็ที่สำคัญเลยคือไม้จะต้องเป็นไม้ที่ไม่ชุบยาฆ่าแมลง
อ๋อ
ไม่ทายากันปลวกอะไรทั้งหลาย แล้วถ้าเป็นไม้ยิ่งเก่ายิ่งดีเพราะว่าถ้าเกิดไม้ใหม่อ่ะมันมียางไม้อยู่มันมียางไม้อยู่เยอะทำให้อาจจะเกิดเชื้อราได้จากความชื้นที่ยังคลายออกมาไม่หมดจากตัวไม้สดๆนะครับ จะสมมติให้ดูสองรังแล้วกัน
พวกเรามาเร็วมาลุมกันมาลุมกัน
มาดูกันได้เลยครับ นี่
เฮ้ย
จะบอกว่าอันนี้คือรังที่เอามาจากพี่เค
มันแข็งแรง
ใช่แข็งแรงดีครับแข็งแรงดีอันนี้ย้ายมาจากสวนเพียรจุตานของพี่เก๋
ไปย้ายมายังไงอะคะหมายถึงว่าไป
ก็เอามาจากถังน้ำแข็ง มันไปอยู่ในถังน้ำแข็งของเขาเราก็เลยย้ายออกมาสังเกตผมมันเขาออกทางเดียวผมมืออุดเอาไว้มันจะได้ไม่บินออกมาจู่โจมเราตอนนี้เราสามารถเข้ามาดูใกล้ๆได้โดยที่ไม่ต้องใส่เสื้อกันฝนยังได้เลยเจาะรูแล้วเขาก็จะเริ่มเอาน้ำหวานมาวาง
ใช่
เห็นไหมข้างล่างเป็นไข่นะ ชั้นบนเขาวางน้ำหวานเจาะรูเอาซ้อนอะเอาซ้อนแล้วก็เอาอีกรังนึงไปข้างบน
อ๋อ อ๋อ
เอี่ยมเล่าให้พวกเราฟังค่ะว่าชันโรงเลี้ยงง่าย แต่ในสวนเนี่ยห้ามมีสารเคมีเลย เพราะอาจจะตายยกรังได้ แล้วก็ชันโรงเก็บเกี่ยวไม่ยากเพราะว่าแบ่งโซนชัดเจนค่ะ ตามธรรมชาติชันโรงมีหน้าที่คือผสมเกสร ก็ถือว่าได้ประโยชน์คูณ2เลย ทั้งได้น้ำผึ้งแล้วก็ผสมเกสรด้วย ที่สำคัญน้ำผึ้งชันโรงในทางสรรพคุณคือมีประโยชน์มากกว่าน้ำผึ้งธรรมดา 5-6 เท่าเลยค่ะ ราคาก็แพงกว่าด้วย ซึ่งชันโรงจะหากินระยะสั้นนะคะ ประมาณ 100-400 เมตร เอี่ยมก็เลยจัดพื้นที่สวนให้เหมาะสมกับการเลี้ยงชันโรง ก็คือทำให้พื้นที่มีอาหารของชันโรงที่หลากหลาย มีไม้ดอกแล้วก็ไม้ผลที่มีดอก เช่นลิ้นจี่ส้มโอ แล้วก็ไม้ผลอีกหลากหลายชนิดเลยค่ะ
บางทีเวลาเราเจอเราอาจจะเจอรังที่ย้ายเข้ามาตามธรรมชาตินะครับอาจจะเจอกลุ่มก้อนของชันโรงเป็นกลุ่มใหญ่ๆที่กำลังจะย้ายรังแล้วมาตอมเตรียมจะเข้าเองจากธรรมชาตินั่นแหละ
ค่ะ
เราก็สามารถเอารังเปล่าๆที่มีฟีโรโมนแล้วหรือที่มีชันป้ายครบแล้วมาวางตั้งไว้ในตรงกลุ่มนั้นอ่ะแล้วป้ายชันล่อเขาเอาไว้เขาก็จะมีแนวโน้มที่จะย้ายเข้ามาในรังของเราเองเพื่อที่จะทำให้เราได้รังฟรีๆจากธรรมชาติ
อา อา
ซึ่งก็จะเป็นรังที่มักจะเป็นรังที่แข็งแรงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ครับอันนี้เป็นตัวอย่างรังที่มันอาศัยอยู่ในเสาในบ้านเลย
อ๋อ
ในส่วนกลวงของบ้านนะครับในเสาบ้านเราก็ต่อออกมาถ้าดูจากด้านข้างนี้จะเห็นว่าเราต่อท่อออกมาจากบ้าน
ค่ะ อืม
แล้วรังมันมีฝาทางออกอยู่ตรงนี้หมายความว่าเขาใช้อันนี้เป็นทางผ่าน
อ๋อ ค่ะ
ก็เขาย้ายออกมาเยอะแล้ว
โอ
แต่ว่ายังไม่มีไข่เซลล์ยังไม่มาแต่ว่าจะ
้
มาเป็นพวกเกสรหลักๆแล้วครับถ้าเห็นว่ามันข้างหน้าจะเป็นเกสร
เก๋ไปดูพี่เก๋ไปดู
มันเริ่มย้ายอาหารมันออกมาแล้วพูดง่ายๆตัวอ่อนเขายังอยู่ข้างในแต่ว่าเอามาอาหารก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเขาย้ายไข่มาเยอะๆเมื่อไหร่เราก็ปิดเราย้ายนี่ออกได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของรังล่อครับ อันนี้จะเป็นแต่ก่อนคือจะมีชันโรงอยู่ในไม้ไผ่แล้วเสร็จแล้วเราก็ย้ายตัวที่ทุกอย่างที่ในไม้ไผ่ออกมาใส่รังใส่กล่องหมดแล้วแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาไม้ไผ่ประกบกลับเข้าไปแล้วก็ตั้งทิ้งเอาไว้เพราะมันก็จะมีกลิ่นเดิมๆของชันโรงอยู่ทำให้เดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดมันมีใครอยากจะย้ายบ้านมาก็จะมีเจอที่อยู่เหมาะแล้วเขาชอบเขาก็จะได้เผื่อเขาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับจุดต่อไปเป็นการต่อรังอีกแบบหนึ่งครับ
อ๋อ อา โอเค อา
แบบที่ง่ายกว่าใช้กล่องในบางจุดที่มันยาก
อา
ที่ไม่สามารถเอากล่องไปผูกมัดเอาไว้ได้เพราะกล่องมันก็หนักอยู่ใช่ไหมครับเราก็อาจจะใช้ขวดแทน
อืม
ใช้ขวดน้ำใหญ่ๆแล้วก็ห่อถุงดำ เอาไว้แล้วก็ไปเสียบ อันนี้เป็น อีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
ที่ต่อมาแบบง่ายๆโดยใช้ขวดแล้วก็ห่อถุงดำให้มันกันแดดให้มันไม่มีแสงนะครับ
อืม
ในท่อเราก็ต่อขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วก็ทำให้มันทะลุขึ้นมาแล้วก็ออกทางนี้ครับ
แสดงว่าในสวนสมดุลเนี่ยเอี่ยมต้องไปคอยสำรวจทีละที่เลยว่าตรงไหนที่มีบ้าง
ใช่ครับ ถ้าเกิดเจอแล้วมันมีบางอันมีแล้วมันยากเกินไปก็ปล่อยมันไปแต่มันมีเยอะบางอันมันอยู่ในเสาไม้มันต่อได้พออะไรได้เราก็จะทำครับ
อา อา
อันนี้เดี๋ยวเรารอไว้สักนานๆแบบว่า 3-4 เดือนเราก็จะมาเช็คทีหนึ่งว่าเอ้ยมันเต็มหรือยังอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็หลังจากนั้นค่อยๆย้ายเข้าไปในกล่องอีกทีหนึ่ง
ใช่เราก็ค่อยย้ายเข้าไปกองเนี่ยศัตรูทางธรรมชาติก็แมงมุม
โอเค
กับจิ้งจกจิ้งจกอาจจะหลักๆเลยจิ้งจกมันชอบเฝ้าถ้าเราตั้งกล่องไว้มันชอบไปอยู่
อ้อ
บนกล่อง
โอ
<laughs> แล้วก็ดักรอกินบุฟเฟ่
้ อย่างงี้ถ้าเกิดว่าสมมุติเราเจอแมงมุมอย่างเงี้ยค่ะเราต้องคอยเอาใยมันออกไหมหรือว่าก็ปล่อย
ก็ถ้าเอาออกก็ดีครับช่วยเขาหน่อยครับช่วยไล่ให้เขาหน่อย
ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการย้ายรังใช่ไหมคะ
ครับเรา
สังเกตว่าเอี่ยมมีการแบบดูเตรียมตัวมากขึ้นแปลกๆเราก็ต้องเตรียมตัวด้วยทุกคนดูแบบว่า <laughs> รัดกุมนิดนึง ขั้นตอนนี้คือเดี๋ยวก็จะมีน้องน้องก็จะออกมาบินเลยไหมหรือว่าโอ
ใช่ครับเราจะย้ายจากรังจากกระบอกไม้ไผ่เข้าสู่ใส่กล่องตรงนู้นนะครับ
้ โอเค
เพราะฉะนั้นเราก็ จะต้องผ่ากระบอกไม้ไผ่ก่อนตอนนี้ไม่แน่ใจว่าในกระบอกนี้มันเต็มมากน้อยขนาดไหนเราก็ต้องผ่าต้องลองดูแล้วดูไปด้วยกันครับข้อสำคัญคือถ้าเกิดมันอยู่แนวนี้เราจะพลิกคว่ำไม่ได้
อ๋อ โอเคค่ะ
ถ้าเกิดเราย้ายไปในกล่องนึงแล้วเราจับไข่พลิกคว่ำอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นกลมๆเราก็เลยต้อง
อ๋อ อืม
ถ้าเกิดผ่าออกมาแล้วก็ต้องจับให้มันอยู่ในทิศทางเดียวกันให้มันตั้งอยู่ในแบบเดิมของมัน
อ่า โอเค
เสมอครับเพราะว่า ถ้าเกิดมันคว่ำส่วนที่เป็นไข่อ่ะอาจจะโดนน้ำที่เป็นอาหารอ่ะท่วมไข่ท่วมตัวอ่อน
อ๋อ
จมน้ำในเซลล์ของตัวเองตายได้ครับ
โอเคอ่ะ
โอเคเรามาเริ่มกันเลยเนาะ
เริ่มเลย ดูได้นะคะ
กำลังคิดว่า รังนี้โดนความชื้น แล้ว
อ๋อ
ก็ขึ้นรา
จริงเหรอคะ
ใช่
ดูตรงไหนอะคะที่เป็น
ก็เห็นข้อผิดพลาดเลยใช่ครับ
ขาวๆเนี่ยเหรอคะ
น่าจะเป็นรังประเภทที่นางพญา ไม่รอดอันนี้กลุ่มไข่นี่เป็นกลุ่มไข่ที่เพิ่งออกอ่ะ
อืม
ที่มันถูกเจาะออก
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีไข่ที่เพิ่งวางเลย แล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอ้ยนางพญายังอยู่ด้วย
อ๋อจริงเหรอ
นี่นางพญาอยู่นี่ คราวนี้สิ่งที่เราลองทำได้เนื่องจากว่าเราเจอนาง
โอเค
เราจะช่วยเขาย้ายก็ยังได้เราจะ อันนี้ผมจะใช้มือเลยเพราะว่า
โอ้ตื่นเต้น
มันมีน้อย ก็รังนี้ครับ ด้วยความที่มันอ่อนแอเราจะต้องดูแลเป็นพิเศษมากพอสมควร
อืม ค่ะ โอเค
หมายความว่าถ้าเกิดมันดูทีท่าไม่ค่อยดี เราจะต้องเอาไข่ รังที่สมบูรณ์ที่เราเปิดดูกันที่มีเยอะๆครับ
ค่ะ
มาเติม เมื่อกี้เรื่องบอกว่าวิธีการจัดง่ายๆของเราเวลาเราย้ายครับเราจะเอาพวก อาหารอยู่หน้ารังแล้วเอาไข่ไว้อยู่หลังรัง
อ่า
ครับ
นี่
ธรรมชาติของเขาเขามักจะจัดรังประมาณนี้คือไข่จะอยู่
อ่า
พวกอาหารพวกเกสรอ่ะจะอยู่หน้ารังแล้วพวกไข่จะอยู่หลังรังพอเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะย้ายกล่องนะครับ
โอเคค่ะ
ไปไว้ที่เดิม
อืม
คือเขามาจากไหนไปอยู่ที่นั้นเพื่อที่ผึ้งงานที่ออกไปหาอาหารในวันนี้จะกลับมาถูกตำแหน่ง
โอเค
เราก็จะเข้ารังเดิมเพราะฉะนั้นเราจะไว้ในตำแหน่ง
โอเคอันนี้คือเสร็จขั้นตอนการย้ายรังแล้วเดี๋ยวเราทำอะไรกันต่อคะ
ครับ เดี๋ยวเราไปชิมน้ำผึ้งกันครับ
อ่ะชิมน้ำผึ้งกันโอเคไป
ผลิตภัณฑ์ของผึ้งที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจมีหลายอย่างเลยค่ะ เช่นน้ำผึ้งซึ่งเป็นผลผลิตของน้ำหวานจากดอกไม้และแหล่งน้ำหวานอื่นๆ ซึ่งผึ้งไปเก็บมา นมผึ้งหรือ Royal Jelly อาหารพิเศษที่ผลิตโดยผึ้งงาน เพื่อใช้เลี้ยงตัวอ่อนของผึ้ง รวมถึงเกสรผึ้ง ไข่ผึ้ง ยางผึ้ง และพิษของผึ้งค่ะ แต่ถ้าเราพูดถึงผลิตภัณฑ์ของผึ้งที่แพร่หลายที่สุดก็คือน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ ซึ่งในเวิร์กช็อปวันนี้นะคะ ช่วงที่ปามเฝ้ารอที่สุดเลยก็คือการชิมน้ำผึ้งค่ะ ในช่วง Honey Sensory Practice เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างของน้ำผึ้งนานาชนิด โดยอิงหลักสูตรการชิมน้ำผึ้งจากประเทศอิตาลีค่ะ เดี๋ยวปาล์มจะได้ไปลองแล้วก็สัมผัสลิ้มรสดูว่า มีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อรสชาติของน้ำผึ้ง และน้ำผึ้งหลายชนิดเอี่ยมบอกไว้เลยว่ามันมีรสชาติที่เราคาดไม่ถึงและอาจจะไม่เคยได้ลิ้มรสมาก่อนค่ะ
คราวนี้ผมจะไปสอนวิธีการทำแต่อธิบายคร่าวๆก่อนว่าเราจะมีการดมรอบแรก เราจะดมเสร็จแล้วก็อาจจะถ้าเกิดใครอยากจะโน้ตอะไรก็โน้ตไปเนาะเราก็ดมเสร็จแล้วเราก็ดมให้ครบวนหนึ่งรอบเราก็เขียนว่าเราได้กลิ่นอะไรบ้างตอนดมเราได้กลิ่นหวานได้กลิ่นอะไรไหมได้กลิ่นดอกไม้ไหมผลไม้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วเราก็จะชิมโดยการเราจะตอนมันจะมีช้อนคาอยู่เนาะ เราจะตักใบช้อนนะครับใส่เข้าไปในปาก ปุ๊บก็ในระหว่างที่ใส่ไปให้เอามือบีบจมูก รับรู้รสชาติก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วปล่อยมือออกมาพอปล่อยมือออกมาปุ๊บ กลิ่นมันจะตีกลับเข้าไปทางจมูกข้างบนแล้วเราก็จะได้เป็นอโรมา ปาดอันนี้ให้มันปีนขอบ แล้วก็ช้อนปาดให้ปีนขอบ อันนี้เป็นการส่วนหนึ่งในการ warm ทำให้น้ำผึ้งอุ่นขึ้น แล้วเป็นการทำให้ขอบอันเนี้ยทำให้กลิ่นมันติดอยู่ที่ขอบเวลาเราดมอ่ะมันจะออกมาจากทุกทิศทาง
อ่า
มันถึงจะเราถึงเหตุผลที่เราต้องใช้แก้วบอลลูนเพราะอย่างนี้
โอเค
แล้วก็ดม หอมไหมมีกลิ่นอะไรชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วคราวนี้เราก็ตักมาประมาณนี้1ช้อนชาหรือน้อยกว่าก็ได้คิดเอาเท่าที่แบบเราคิดว่าเราจะชิมอ่ะเราก็กิน เจออะไรเขียนไว้เลยครับเสร็จแล้วก็ทิ้งช้อนด้านล่างปุ๊บ สิ่งสำคัญที่เราจะชิมกันแค่ครั้งเดียวเพราะว่า เราอยากได้สิ่งแรกที่แวบขึ้นมาในหัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเราจะไม่
อืม
overthink ถ้าเกิดเรา อยู่ไปนานๆมันจะ overthink อ่ะมันจะคิดเยอะเกินไป
อืม
แล้วมันจะอาจจะสิ่งมั่วๆจะตามมา
<laughs> โอเค
แล้วในกรณีที่เราชิมน้ำผึ้งตัวเดียวกันนั้นเราจะไม่คุยกันเพราะว่ามันจะเป็นการชี้นำแล้วก็ใน texture ที่ยิงสามารถถ้าอยากใส่สามารถใส่ได้ว่ามัน smooth ไหม
อ่า
มันหนักไหมมันเนื้อแน่นไหมมันข้นไหมอะไรเงี้ยครับสามารถใส่ความข้นเข้าไปใน
อ่า
texture แทนได้ ว่ามันรู้สึกแบบว่าข้นลื่นลิ้นอะไรอย่างเงี้ย
เราทำงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็ชาวสวนน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมองว่าผึ้งหรือชันโรงอ่ะเป็นศัตรู เรารู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่เห็นคุณค่า แล้วก็ยังไม่รู้ว่าการมีประโยชน์ของแมลงตัวนี้มีระบบสิ่งแวดล้อม อยู่ในแปลงเกษตรของแต่ละคนเนี่ยมีดียังไง เราคิดว่าการรู้จักชันโรงแล้วก็รู้จักกระบวนการเลี้ยง รู้จักวิธี แล้วก็รู้จักการย้ายรัง ก็คือเรานำตรงนี้เอากลับเข้าไปโดยการลดปริมาณการฆ่าชันโรงแล้วก็นำย้ายออกไปให้คนที่เขาเลี้ยง แล้วก็ให้คนที่เขาเลี้ยงเนี่ยนำประโยชน์กลับมาสู่ชุมชนต่อ ก็คืออันนี้จะเป็นห่วงโซ่ที่เราอยากให้มันเกิดในชุมชนเรา ได้เรื่องทฤษฎี แล้วก็ได้ทั้งเรื่องปฏิบัติ ทฤษฎีก็คือเรื่องความรู้ที่มาของชันโรงแล้วก็รู้ว่าเราจะรักษามันยังไง หรือเลี้ยงมันยังไง แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้มันได้ด้วยว่าถ้ามันติดเชื้อเป็นโรคแล้วก็เอาไปทำอะไรได้อีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ในภาคกลับกันก็คือมาปฏิบัติ พอมาย้ายรังจริง ๆ เราก็จะเจอปัญหาหน้างานแล้วอย่างวันนี้เราเจอว่ารังที่เราย้ายไม่สมบูรณ์ ก็เลยนำเรื่องชันโรงผสมเกสรกลับเข้าไปในชุมชนแล้วบอกว่า ชันโรงสามารถผสมเกสรให้มะพร้าวดกได้ ไปอยู่ตรงบริเวณไหนผลไม้ชนิดนั้นก็จะดกออกลูก ถึงเวลาเราเก็บน้ำหวานที่มีสมุนไพรเนี่ยเอาไปทำยาก็ยังได้อีก แล้วก็สามารถต่อหรือขยายรังหรือให้เช่ารังต่อเป็นภาคธุรกิจในชุมชนได้อีกด้วย ก็ถือว่าดีกว่าสมัยก่อนที่มองว่าต้องฉีดยาฆ่าหรือหยอดยาให้รูในให้มันตายไม่ให้มันมาทำรังอะไรเงี้ยนอกจากความรู้ที่ได้เรื่องทฤษฎีเราได้ชิมได้สัมผัสรสชาติของน้ำผึ้งแต่ละภูมิภาค แล้วก็ผึ้งแต่ละชนิด อันนี้ก็รู้สึกแบบมีความหลากหลายเข้ามาแล้วก็สนุก ถ้าหลาย ๆ คนได้เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำว่า ชวนมาทำเวิร์กช็อปอันนี้กัน ได้หลายอย่างแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย
มีที่อยู่ที่เขาใหญ่อะนะคะ แล้วก็จะปลูกพวกมะยงชิด ปลูกมะพร้าว แล้วก็มัลเบอรี่ แล้วก็มีพวกพืชผลเยอะมาก ซึ่งในจุดนี้เรารู้สึกว่าถ้าเรามีตัวช่วยในการผสมเกสรดอกไม้ มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ ในการเพิ่มผลผลิตให้กับสวนของเรา พอรู้ว่า เอ๊ะ นอกจากตัวผึ้งแล้วยังมี ชันโรงด้วย ที่เป็นตัวช่วยในการผสมเกสร ก็เลยรู้สึกสนใจขึ้นมา คิดว่ามันก็น่าจะดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็ดีต่อการผลิต เพิ่มผลผลิตของเราด้วยค่ะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันค่อนข้างแปลกใหม่มาก แล้วก็ข้อมูลที่ได้รับมาค่อนข้างจะแน่น รู้สึกว่าสนุกกับการเรียนรู้ พอมาเจอหน้างานที่จริงมันไม่ใช่ว่าสูตรสำเร็จที่ว่าอุ๊ยเจอรังที่สมบูรณ์แบบแล้วย้ายได้เลย มาเจอในส่วนที่เป็นรังที่อุ๊ยนี่คือรังที่ได้รับบาดเจ็บ เราต้องย้ายช่วยเขาอะไรบ้าง ก็รู้สึกว่าอันนี้คือการเรียนรู้ที่มีประโยชน์จริงๆ
ในปัจจุบันประชากรผึ้งในโลกกำลังตกอยู่ในอันตรายและสุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะคะ โดยมีสาเหตุหลากหลาย ทั้งจากการใช้ยาฆ่าแมลงในพืชมากเกินไป การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมถึงการแทรกแซงของมนุษย์ ซึ่งสาเหตุหลังสุดนี้เป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้ประชากรผึ้งลดลงอย่างน่าเป็นห่วงค่ะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ เรามาช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ดูแลเจ้าสิ่งมีชีวิตน้อยๆ ที่มีบทบาทเป็นผู้พิทักษ์โลกของเราด้วยการลดใช้สารเคมี และดูแลสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเรากันค่ะ